เดี๋ยววันนี้เราจะมา ใส่ตัวตั้งให้ดูนะครับ ตัวตั้งแบบนี้ ก่อนอื่นตัดโครงก่อนนะครับ โอ้กรรไกรค่อนข้างจะ ไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับ เราตัดหัวนิดนึง เวลาใส่อย่างนี้นะครับ เวลาดิ่งให้ตัวข้างบนอยู่ด้าน ซ้ายตัวล่างจะอยู่ ให้มันตรงกันนี่นะครับ ตรงนี้ตัวนี้อยู่ซ้ายตัวนี้อยู่ขวาแต่ให้มันลงกัน เวลาเราใส่เราจะยิงแปะแบบนี้นะครับ เข้านี่แล้วก็แปะ ขึ้นข้างบนตัวหนึ่ง มันจะได้ทำให้โครงตัวนี้แข็งแรงนะครับ เวลาเรายึดมา เราจะใส่เฉพาะแค่ตัวนี้กับตัวนี้ก็ได้ แต่มันจะอาจจะไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะครับ เราเลยยึดโครงระยะ 40 40 40 ไปจนตลอดแถวนะครับ แบบนี้จะทำให้โครงแข็งแรงจะไม่ฉีกง่ายนะครับเวลาเราฉาบรอยต่อหรือพับแผ่นเข้ามาแล้ว มันจะได้ไม่ฉีกนะครับ ถ้าใส่ตัวซอยไป 40 40 ลองไปทำดูนะครับ แต่โครงตัวนี้แข็งอยู่แล้วครับ